โอเค ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ มาอยู่กับผมเกมกาวๆกันต่อนะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตในส่วนของตัวเกมที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นเกม marscolony เนาะสำหรับเกมที่ Chain One นั่นเองครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนี่ย เขาได้ทำการขายที่ดินเนี่ยจากที่ผมซื้อเมื่อวานเนี่ยขายไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในระยะเวลาแค่ สอง วันเนาะซึ่งขายไวมากแล้วก็ที่ดินเนี่ยมีจำกัดแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน อ่า land เท่านั้นเนาะแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้คลิปนี้ว่าอ่าเราจะเคลมเหรียญเนี่ยแล้วก็เราจะขายได้ที่ไหนเนาะแล้วก็ที่ดินของเราที่เราอ่าทำการซื้อไปเนี่ยสามารถขายได้ที่ไหนแล้วมีราคาเท่าไหร่กันบ้างเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตกันซึ่งอ่าถ้าสมมุติใครที่อ่าไม่ทันซื้อในส่วนของตัวตัวที่ดินตรงนี้เนี่ยก็สามารถเข้ามาซื้อได้ที่ตัว เอ็น เอฟ ที ของเขาเนาะเขามีตลาดซื้อขายอ่า land แล้วนะครับ แล้วมีอะไรอัปเดตต่อไปเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับสำหรับ marscolony โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตต่อจากเมื่อวานนะครับเพื่อนๆ จากที่ผมซื้อที่ดินไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นในส่วนของตัว My Land ตรงนี้เนาะแล้วผมก็ทำการเคลมแล้วก็ขายไปหลายรอบแล้วเนาะแต่เมื่อวานผมทำการซื้อที่แค่สี่ที่เนาะแต่ตอนเย็นผมเห็นที่มันใกล้เต็มแล้วอย่างเงี้ยผมก็ทำการเอาเหรียญวันที่เหลือเนี่ยมาเติมลงไปแล้วก็ซื้อไปอีกหนึ่งที่เนาะซึ่งเป็นห้าที่ด้วยกันครับตอนนี้ก็ที่ดินของผมก็จะได้รับตัวเหรียญ CLNY เนี่ย หนึ่งเหรียญต่อวันนะครับตรงนี้เนาะแล้วเหรียญ CLNY เราสามารถ เอาไปทำอะไรได้บ้างเนาะเดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้ก่อนซึ่ง เราสามารถเอาไปสร้างในส่วนของ Base Station ก็คือสถานีนะครับใช้ใช้ทั้งหมด สามสิบ CLNY เนาะตรงนี้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดไปเราจะได้อะไรเราจะบวกเพิ่มนะครับ ต่อวันเราจะเพิ่มเป็น บวกหนึ่ง CLNY ซึ่งรวมจาก land อีกหนึ่งก็เป็นสอง CLNY เนาะซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเราต้องใช้ทั้งหมด สามสิบ CLNY ในการอัปเกรดซึ่งค่อนข้างแพงนะครับแล้วในส่วนของตัวนี้ก็เป็นตัว robot นะครับแล้วอันนี้เป็น Transport เนาะเป็นพวกรถแล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัว Power Production นะครับตรงนี้เนาะก็อาจจะเป็นพวกโรงไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยครับก็จะบวกตามนี้เนาะซึ่งราคาสร้างก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับตรงนี้เนาะหนึ่งร้อยยี่สิบ CLNY ต่อหนึ่งเลเวลเนาะตรงนี้เนาะถ้าเราอัพเลเวลหนึ่งเป็นเลเวลสองก็อาจจะได้เยอะขึ้นเนาะแล้วก็สามารถอัพได้ถึงสามเลเวลด้วยกันนะครับตรงนี้เนาะถ้าถ้าหากใครที่อยากได้ผลตอบแทนในส่วนของ CLNY ตรงนี้เยอะก็อาอาจจะทำการอัพตรงนี้นะครับส่วนตัวของผมเดี๋ยวขอเก็บพวกทุนอะไรคืนก่อนเดี๋ยวเราจะมาทำการอัพให้เพื่อนๆชมกันเนาะตรงนี้ก็ถ้าถ้าหากใครซื้อไปก็มีตังเหลือหรือว่าอยากอัพให้ได้ผลผลิตเยอะๆเนี่ยก็สามารถมาอัพพวกสถานีทำอวกาศของเราได้เนาะตรงนี้เนาะซึ่งตอนนี้ผมก็มีอยู่ห้าที่ดินด้วยกันเนาะตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ชมก่อนว่า ราคาตรงนี้เป็นเท่าไหร่แล้วเนาะซึ่งราคาจากที่ผมเคลมขายเมื่อเช้าตอนนี้ CLNY มันพุ่งไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอ refresh ให้ให้ดูก่อนเนาะหนึ่งรอบ ก็จากอ่าเมื่อคืนนะครับ ประมาณหกดอลเนาะที่ผมทำคลิปก็ประมาณหกดอลเมื่อคืนก็ลงมาห้าดอลนะครับ แต่ว่าอ่าเนื่องจากพอที่ดินขายใกล้หมดแล้วเนี่ยเขาทำการซื้อตัวอ่า CLNY ขึ้นเยอะพอสมควรนะครับ ตรงนี้ครับขึ้นมาถึง สิบหก ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้ผมได้ทำการขายประมาณ สิบห้า ดอลลาร์จากเมื่อเช้าเนาะผมขายเคลมขายไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งตัวนี้ราคาทรงตัวอยู่ที่ประมาณ สิบ ดอลลาร์ ซึ่งค่อนข้าง สูงเลยทีเดียวครับ จะทำให้ถ้าสมมติผมกดเคลมไปแล้วเนี่ย จุดคืนทุนของผมเนี่ย จะจะต่ำลงลดระยะเวลาจาก สิบสอง วันลง เยอะเลยนะครับ ถ้าราคายังทรงตัว ราคานี้เนาะโอเค เดี๋ยวผมมา ขอเคลมให้เพื่อนๆชมก่อนเนาะว่าแล้วเคลมทั้งหมดเนี่ย ผมขายได้เท่าไหร่เนาะตอนนี้ผมได้ทั้งหมดอ่า land ละ ศูนย์จุดสี่ เนาะตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้กี่วันนะ นะครับ ตรงนี้เนาะ ตอนนี้ ผมมีประมาณสี่อ่า เจ็ดสิบเก้า วันเนาะตรงนี้เนาะเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าผมจะได้เท่าไหร่ โอเค แล้วเดี๋ยวมาอธิบายในส่วนของตัว ถ้าสมมุติเพื่อนๆอยากอ่าลงทุนในตัว land จะซื้อ land ยังไงเนาะตรงนี้มีมีเว็บขาย NFT ของตัว land แล้วนะครับสำหรับใครที่ซื้อไว้เยอะๆก็อยากขายตัว land ก็สามารถขายได้เนาะที่คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวอัปเดตให้ครับโอเค เดี๋ยวผมมาอัปเดตในส่วนของตัวราคา CLNY ก่อน ตรงนี้ราคา CLNY อ่า ต่อต่อหนึ่ง CLNY เท่ากับอ่า สามสิบห้า วันเนาะหรือทั้งหมด สิบ ดอลลาร์นะครับ ตัวนี้ผมจะขายเป็นวัน ตัวนี้ผมมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปด วันเนาะตรงนี้ โอเค ผมเคลมมาแล้วได้ทั้งหมด สอง CLNY ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรเนาะตรงนี้จาก หนึ่ง วันผมจะได้ประมาณ ห้า แต่ว่ามันไม่ถึง หนึ่ง วันนะครับ ผมอดใจไม่ไม่ได้ ผมก็เลย ทำการเคลมแล้วกดขายเนาะเพื่อที่จะเรียกทุนกลับมาให้ได้เยอะๆนะครับ โอ้โหครับเพื่อนตรงนี้เนาะผมมีสองอ่า CLNY ผมจะได้ประมาณ เจ็ดสิบสอง วันนะครับ ผมสามารถกด swap ตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ครับ ผมสามารถกด swap ได้เลยครับ ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาเนาะซึ่งเราลงทุนค่อนข้างต่ำครับ ผมก็กด swap ไปแล้วครับตรงนี้เดี๋ยวเหรียญวันผมก็จะเข้ากระเป๋าได้เลยเนาะตรงนี้เนาะสำหรับใครที่อ่า เล่นเกมนี้แล้วก็ซื้อ land ไว้อยากมาขาย land ก็สามารถขายได้ที่ Sushi Swap เนาะตรงนี้อ่าโอเค transaction ผมทำการขายตัว CLNY เรียบร้อยแล้ว สอง CLNY ได้มาทั้งหมด เจ็ดสิบสอง วันเนาะตรงนี้ก็ตอนนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าวันแล้ว ซึ่งผ่านไประยะเวลาแค่ หนึ่ง วันนะครับ ถ้าถ้าเหรียญยังทรงตัวอยู่ราคานี้ ซึ่งจุดคืนทุนของผมก็จะย่นระยะเวลามาแน่นอนเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตกัน โอเค ส่วนตัวเกมอัปเดตก็เขาจะมีในส่วนของ ขายอ่า NFT เนาะในตลาดเนาะในเว็บนี้เดี๋ยวผมอ่าให้ลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอเนาะจะสามารถอ่าดูอ่าส่วนของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ land ของเราได้นะครับ แล้วก็ในเว็บเนี้ยเขาก็จะมีอ่าหลายๆเกมเนาะแล้วก็หลายๆ chain นะครับที่เขาขายอยู่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงมีในส่วนของตัว marscolony ของเราด้วยเพิ่งอัปเดตเนาะเขาบอกว่าตอนนี้ highest volume ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็นั่นหมายความว่าอ่ามีอ่า volume การซื้อขายค่อนข้างสูงเนาะในเกมนี้ขึ้นสีแดงตรงนี้ ซึ่ง คนอาจจะอยากได้ที่ดินเนาะก็มาหาซื้อตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าอ่าตรงเนี้ยราคาอะไรไปยังไงเนาะเราสามารถดูด้วยได้ว่า ตอนเนี้ยเรามี อ่า land ของเรา กดตรงนี้นะครับ my my NFT เนาะซึ่งระบบอ่าค่อนข้างที่จะช้าหน่อยเนาะ เพราะคนทำรายการค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมขอ refresh นิดนึงเนาะตรงนี้อ่าเดี๋ยวรอระบบโหลดก่อน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวที่ดินนะครับ ที่เขาขายกัน ซึ่งผมดูจากอ่าโซก็คือการขายออกไปนะครับตัวนี้เนาะ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่าอุ้ยที่ดินอ่าบล็อกแรกเนี่ยเขาขายไปถึง ห้าพันห้าร้อย วันก็ค่อนข้างราคาสูงมากๆนะครับ ตรงนี้ อ่ะตรงนี้มันขึ้นว่าของผมเนี่ยมีห้า อ่า NFT เนาะแต่ว่าระบบค่อนข้างช้า ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะ เพิ่งเปิด อ่า ให้ให้ขายนั่นเอง ซึ่งคนทำรายการค่อนข้างเยอะ จากที่ดูแล้วเมื่อกี้ก็คือเป็น high อ่า volume ที่ซื้อขายเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับเพื่อนๆ อันเนี้ยมีคนขายออกไป ห้าจุดห้า วัน ห้าจุดห้า เค วันก็คือ ห้าพัน อ่า ห้าพัน วันนั่นเองครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับเขาขายออกไปแล้วครับ ตรงนี้ หนึ่ง วันที่แล้วเนาะตรงนี้เราสามารถกดดูได้เลยว่าเขาขายอะไรไปยังไงแล้วรายละเอียดของที่ดินเขาจะบอกว่าอยู่ที่ลองลองติจูดตรงนี้แล้วก็ละจิตละติจูดตรงนี้เนาะแล้วก็เขา อ่ามีมีอ่า CLNY ทั้งหมดเท่าไหร่เนาะตรงนี้แล้วก็มี base station ไหม base station ก็คือตรงนี้เนาะ เนี่ยครับ base station เนี่ยครับพวก NFT ที่เราสร้าง build ในใน land หรือว่าที่ดินของเรา เวลาเราขายไปมันก็จะติดไปด้วยนะครับ ตรงนี้มีนะครับ yes แล้วก็ทาน transport แล้วเลเวลศูนย์ตรงนี้ก็คือไม่มีเนาะถ้าเป็นเลเวลหนึ่ง สอง สาม ก็แสดงว่ามีพวก robot มีพวก power production ตรงนี้เนาะแล้วก็มี transport อย่างเงี้ยครับถ้าเป็นเลเวลหนึ่งก็ราคาก็อาจจะอัพ สูงขึ้นด้วยเนาะซึ่งที่ดินบล็อกแรกถูกขายไปทั้งหมด ห้าพันห้าร้อย วัน ผมมาคำนวณคร่าวๆว่ากี่บาทเนาะเดี๋ยวขอดู CoinMarketCap ก่อน ซึ่งราคาของ Harmony หรือว่าอ่า One Coin ของเราเนี่ย อยู่ทรงตัวอยู่ที่ สิบ บาทก็ราคาไม่ค่อยร่วงนะครับ ตรงนี้เนาะ ห้าพันห้าร้อย ที่ดินบล็อกแรกถูกขายไปทั้งหมดอ่า ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ จากเมื่อวานราคา Presale มันอ่ามันแค่เท่าไหร่เองครับเพื่อนๆ สองร้อยห้าสิบ วันนะครับ จากราคา Presale เนาะ สองพัน กว่าบาท ซึ่ง กำไรประมาณ ยี่สิบ เท่าเลยทีเดียว ถือว่าเยอะมากนะครับ ตัวนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอดูนี่ไงครับ My NFT ซึ่งของผมก็มันขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมมาดูเนี่ยครับ ผมมี land อยู่ เจ็ดเก้าหกสอง นะครับ ตรงนี้เนาะ มันก็จะขึ้น เจ็ดเก้าหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า แล้วก็ แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์ ที่ซื้อมาอ่า ทีหลังนะครับ แล้วเราสามารถที่จะ list อ่าขายได้เลยนะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้เนาะ ขายได้แล้วก็อ่า เราสามารถที่จะ transfer หรือว่าส่งต่อให้เพื่อนๆได้ด้วยเนาะ ตรงนี้เนาะ ก็ถือว่าดีมากเลยสำหรับเว็บตัวนี้ก็เพื่อนๆสามารถเอาอ่า MetaMask มา Connect Wallet ของเพื่อนได้เลยนะครับ ถ้าหากใครที่อยากซื้อก็เนี่ยครับเพื่อนๆ ก็สามารถกดไปที่อ่า ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมมีลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอเนาะ Chain One แล้วก็ marscolony แล้วก็เลือกอ่าพวก เดี๋ยวขอพวกฟิลเตอร์เนาะ list ตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ราคาที่ ราคาที่มันต่ำหน่อยอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนี้มันค่อนข้างที่จะช้าหน่อยเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดเนาะ ก็ refresh หลายๆรอบหน่อยนะครับสำหรับตัว เว็บ nftkey เนาะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า มันราคาเขาขายราคาเท่าไหร่กันบ้างเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยจากที่ดูก็ ไม่ค่อยขึ้นนะครับ อาจจะต้องเลื่อนดูด้วย ตรงเนี้ยเขาจะเรียงจาก ไอ ดี อ่า ต่ำสุดเนาะไปสูงสุดเนาะ เดี๋ยวลองดู ไอ ดี สูงสุดก่อน ตรงนี้ ไอ ดี สุดท้าย ถ้าใครอยากได้เราสามารถอ่า มาขอซื้อเขาได้นะครับ ตรงนี้เนาะ อ่า ตรงนี้เขาขายไปเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ sell ไป หนึ่งพัน วัน ยี่สิบสอง ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถอ่าเลือกดูได้เลยนะครับว่า ของเพื่อนๆเนี่ยอยู่ที่อ่า My NFT เท่าไหร่เนาะ แล้วก็ อ่าตัวถ้าสมมติเพื่อนๆจะซื้อเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าอยากซื้อ NFT อ่าอันไหนเนาะ ไอ ดี ไหนเนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากซื้อ Land เก้าสิบห้า เพื่อนๆก็กดไปได้เลย แล้วก็กดดูรายละเอียดเนาะว่าเขาทำการขาย เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเขายังยังยังไม่ขายเพื่อนๆสามารถอ่า bid ของเขาไปได้เพื่อเสนอราคาให้เขาเนาะตรงนี้เนาะ แล้วถ้าถ้าหากว่าเขาถูกใจเขาอาจจะขายให้เพื่อนก็ได้เนาะตรงนี้เนาะเหมือนแบบเสนอราคาให้เขาอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆอ่าตัวนี้เนาะสำหรับใครที่อยากมีที่ดินก็ค่อนข้างเยอะเนาะ ขอดูก่อน ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เนี่ยครับบางถ้าอันเนี้ยเราสามารถกด bid แล้วก็เสนอให้เขาเลยครับ สมมติผมเสนอไปว่าหนึ่งวันเงี้ยครับปุ๊บตรงนี้ครับ เงี้ยครับ เนี่ยมันก็จะให้คน confirm ทำธุรกรรมเนาะ ปุ๊บปุ๊บเงี้ยครับเพื่อนๆแล้วก็เผื่อแบบเขาขายให้เราอย่างเงี้ยแบบฟุกฟุกเงี้ยกดกดขายให้เราอย่างเงี้ยตอนนี้เป็นการเสนอราคาว่าอ่าเราขอซื้อนะครับ ตรงนี้อย่างเงี้ย ก็ เสนอขายให้เราไหมอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองลองเสนอขายมาก็ได้นะครับอ่าสำหรับของผมถ้าสมมติว่าใครอยากได้ก็ลองเสนอมานะครับอ่าที่ดินอ่าเนี่ยครับ เจ็ดเก้าหกสองถึงหกห้าเนาะแล้วก็แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวลองเสนอมาเผื่อแบบถูกใจก็อาจจะขายเงี้ยครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็ค่อนข้างกาวเนาะตรงนี้ กด confirm ตรงนี้ครับ confirm ไปแล้วครับเมื่อกี้เนี่ยครับผมเสนอราคาเขาไปที่ดินตรงนี้ ไม่รู้ว่าอ่าเขา จะให้ผมไหมเพราะว่าผมทดสอบในส่วนของตัวเว็บเนาะเนี่ยตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เขาบอกว่าอ่า เราจะ หมดเวลาประมาณสามวันเนาะตรงนี้เนาะเรียบร้อยแล้วเขาก็จะหักตังของเรานะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะตรงนี้ โอเค ตรงนี้ผมลองเสนอราคาให้เพื่อนๆดูเนาะถ้าหากใครอยากอ่าซื้อในส่วนของตัว land ของ marscolony ก็มาซื้อที่ได้เว็บนี้เนาะเดี๋ยวผมจะมีลิงก์ที่ อ่าให้ที่ใต้คลิปวิดีโอแล้วกันครับสำหรับตัว marscolony เกมยอดฮิตของเรานั่นเองครับตัวนี้เนาะ ซึ่ง ยอดเทรดของเขาก็พุ่งขึ้นสูงมากๆเนาะสำหรับ marscolony เนาะตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเนาะสำหรับตัวใครที่ ซื้อในส่วนของที่ดินตรงนี้ไว้เนาะแล้วเดี๋ยวอนาคตมีอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกทีเนาะสำหรับ ตัวเกมตัวใหม่ของ Chain One นะครับก็วันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel เกมกาวๆกันด้วยนะครับซึ่ง เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ